ยิบหายแล้ว
Double kill. Headshot. Chain killer.
คือปืนที่มีขายหรือมีสุ่ม นะครับในงานเกมที่ผ่านมาที่เพิ่งจบไปนะครับงาน PBNC สองพันยี่สิบสาม นะครับงาน สองพันยี่สิบสาม นะอ่า นั่นก็คือ hk416 ตัวนี้นะครับผมถาวรด้วยนะ ของเทพของเท่นะครับ hk416 ผมเคยทำคลิปรีวิวแล้วคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับผมนะแต่ว่าเรื่องความที่แบบนะ สายสะสมหรือสายที่แบบยังไงชอบแบบ แบบชอบปืนดั้งเดิมอ่ะเออนะครับปืนตัวนี้นะครับสีดำนะครับ ดำสนิทเลยนะครับผมดำทมิฬเลยทีเดียวนะครับผมนะเออผมเห็นแล้วผมก็อุ้ยมันดูแบบ มันดูสวยเหมือนกันนะเออตัวดั้งเดิมเอาจริงๆผมเป็นคนที่ชอบปืนตัวดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับผมและนี่ก็คือนะอีกหนึ่งตัวปืนเลยนะครับผม hk สี่หนึ่งหก นะครับผมนะใครชอบใครอะไรช่วยคอมเมนต์ทีนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมมาเดี๋ยวผมไปเล่น hk สี่หนึ่งหก ตัวนี้กันนะครับผมก่อนหน้านี้ผมไปลองเล่นมาแล้วนะครับอ่าไปลองเล่นมาสองรอบเลยก็คือแบบหาฉายาให้กับเจ้าตัวปืนตัวนี้ก็คือหาฉายาให้ให้กับตัวเองเออเวลาเล่นออกมามันจะได้แบบจะได้แบบยิงดีๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาห้องเล่นให้คนดูได้ดูกันเลยดีกว่านะครับในคลิปนี้ครับผมไปครับ
Let's go.
มาเปิดประตูก่อน
Double kill.
แต่ห้องที่ผมไปเล่นมาสองห้องที่ไปวอร์มมาเนี่ยโหดูเดือดมากบอกเลย อืมแต่แบบแบบอยากให้คนดูเห็นไง ตอนแรกว่าจะไปเล่นห้องห้องนั่นแหละ แต่หาไม่เจอละ มาดิโหดูดิครับ hk สี่หนึ่งหก ครับถึงแม้ว่าตัวดั้งเดิมนะกระสุนมันถึงมันกระสุนมันจะแบบไม่เยอะ เออ ยิงไม่โดนว่ะแป๊บนึง เหมือนมีคนยิงกู เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย
Chain killer.
Fire in the hole.
อะไรอ่ะ อ๋อ สวัสดีครับ ท็อปวันเพิ่งดูคลิป <laughs> เขาเพิ่งดูคลิปผมไปแต่เขาไม่รู้ว่าเป็นผมเล่นโอ้ยนี่ถ้ารอบหน้า ถ้ารอบอุ้ยโอ้โหโดนลูกซองนี่ถ้ารอบหน้าเอ่อพี่ท็อปวันมาเล่นนี่ อย่าทักเป็นผมนะ นี่นี่นะ นี่นะ <laughs> นี่นะเฮ้ย นี่นะโอ้ มาครับ ผมจะพยายามยิงหัวให้ได้นะครับถึงแม้ว่าผมจะเป็น ผู้เล่นกลที่ไม่ได้เก่งนะเป็นสายอัดตัว <laughs> เออบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน อืม ข้างหน้ามีตัวนึง โอ้โดนโดนโดน บอกเลยว่าระเบิดที่ผมปาไปเนี่ยมันจะไม่เห็นรัศมีระเบิดเว้ย อืมมันเป็นมันเป็นความเป็นความสามารถของตัวระเบิด
Triple kill. Helmet protection.
อุ้ยหน้าเด้งหน้าเด้งคืออะไรอ่ะ
Chain killer.
อันติแม็กแน่นอนเสียงนี้
Chain killer.
อือหือโดนอันติแม็กสอย
Double kill.
อือหือ เรียบร้อ ยโอ้โห
Red team win.
พลัง hk สี่หนึ่งหก <laughs> พลังปืนถาวรนะครับซ่อมด้วย พอยครับผมแปดสิบเก้า พอยนะครับ ถือว่าคุ้มค่าเลยเป็นปืนถาวรที่แบบคุ้มค่าเลยเนี่ย
Okay.
มาเนี่ยแหละตอนแรกผมเล่นห้องนี้นี่แหละจำได้แต่ตอนแรกเป็นด่าน M Stay เหมือนเดิมมาอยู่มุมนี้แหละ
Double kill.
อืมแอซิด
Triple kill.
โอ้โห โอ้เรียบร้อยโดนตุ๋ยผมว่าแล้วต้องมีคนมา รอซึ้งไม่เอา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 แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้เออไปละจ้า <laughs> แบบนี้ไม่ได้โอ้เสียระบบหมด
Double kill.
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
Headshot.
เออ ปืนดีมีคุณภาพนะครับ อยากได้ assist เลย เออเอ้า
Chain killer.
โหหน้าเด้งแล้วครับ ไม่รู้ว่าโดน snipe ยิงหรือยังไงนะเมื่อกี้ โอ้โหหล่อยเขาแท้ๆแต่ยิงไม่โดนตอน ตอนหลังไงเออ
Headshot.
ผลหมดโอ้โห โอ้โห นึกว่าจะไปตายอ้าวนึกว่าพ้น
Chain headshot.
เรียบร้อย headshot you know อืม อะไรของกูนี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Chain killer.
เฮ้ยศพมันบังมะเนี่ย ศพมันบังอ่ะ นายระวังนะ ศพมันบังเว้ยเมื่อกี้ จริง เอ
Chain killer.
อตายสักที นี่ หลบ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  อืมโดนสอย โอ้โห โดนปิดฉาก
Win.
โอ้ อะไรวะ โอ้โดนปิด
Okay, let's go.
อืม
Headshot. Double kill. Headshot.
เฮ้ยฟุกจัด ฟุกจริง โอ้โหหลุด
Double kill.
Triple kill.
นี่ไงนี่ไง
Chain killer.
โหแต่แต่แบบว่าเวลาเวลายิงนี่ถ้าเป็นตัวอย่างเงี้ยตัวตัวถาวรอ่ะระวังกระสุนได้ดีที่สุดเลย เพราะมันลั่น เพราะมันลั่นแบบว่ามันไม่ได้ลั่นช้าไงมันลั่นเร็วอยู่นะ โอ้
Double kill.
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง
Triple kill.
นี่ไงสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
Chain killer. Chain killer.
นี่ไงสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม โอ้โหเนี่ยแหละที่กูไม่ลงไปสักที จริงๆ
Chain killer.
โอ้โห ทีเจ็ดเจ็ด ยิงกันมา ยิงกันมาเลยนะยิง ยิงกันมาเลยนะอืมยิงกันมาเลยนะอืม
Chain slugger.
ต้องโดนสักที
Triple kill.
โอ้โหใจเย็นๆหน่อยครับ มามันมากห้องนี้ เมื่อกี้เห็นข้างบน เฮ้ยอย่าบอกนะ โอ้โห
Blue team win.
โดนเก็บงานอีกแล้วนี่ ไหน มาวางเบิดวางเบิด เบิดศูนย์ไม่มา โอ้โห ยังไม่ทันตั้งตัวเลยอะเมื่อกี้เฮ้ยบ้านเราเหรอถามจริงเราจะโดนไอ้นี่แน่เลยแน่เลยคนดูยิบหายแล้ว
Double kill. Headshot.
สองตัวสองตัว
Chain killer.
อือหืออัดตัวงั้นเลย <laughs> กูกู กูวางเป้าไม่ถูกนะกู โอ้โห
All right, let's move out.
วาง พยายามวางเป้าไอ้ได้ระดับหัวแหละแหมแต่ตัวไอ้นั่นมันไวอะมือไม่ไวตาม เฮ้ยหน้าเด้งแล้วน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ สวย แหม แหมเฮ้ย มาอีกแล้วเหรอเพื่อน จัดการนี้ล่ะ มาจังเลย ตายยัง เออ เมื่อกี้เราได้เปรียบไง มีมุมกำบังมีมุมกำบัง ไม่มีโอ้เหลือตัวเดียวครับ ถึงว่าทำไมฝั่งตรงข้ามสกอร์เขาแบบ นำฝั่งนี้โอ้โหเขามีที่หนึ่งฝั่งตรงข้าม ตัวตึงนะครับ
Let's go.
อ่าอย่างตึงเลย ปาระเบิดดักไว้ก่อนดิ โดนว่ะ โดนว่ะ ระเบิดที่ที่ผมถือนี่อย่างเกรียนเอาจริงๆอะ เอ้า อะไรวะ หนีมาโดนระเบิดกู ไปไปไปตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อน วางได้ปะ
Bomb has been planted.
เออเออ เฮ้ยไม่ตายได้ปะ
Double kill. Triple kill.
สวย เอาดูก็ดีแล้ว
All right, let's move out.
ปาระเบิดดับไปก่อน เผื่อได้เผื่อได้ไม่ได้มารอบนี้ก็ไม่รู้ รอบนี้เขารู้แล้วเออเขารู้ทันเราแล้ว <laughs> จริง อือหืออือหือ โอ้โหกู ระวังนะเพื่อน
Headshot. Chain headshot.
แตกคู่บอกเลยแตกคู่อุ้ยเหลือกับ ที่สองทีมเรา เฮ้ยมาเหรอ ยังยัง จะดันนี้ต้องคิดให้ดีจริงๆ โอ้หน้ากากเขาเด้งกันนะเว้ยผมยิงโดนหัว เนี่ยเสียง Helmet Protection นี่ยังดังอยู่เลย อ้าวระเบิดกูปาไปไม่พ้นเหรอ โอ้ ผมนึกว่าระเบิดปะ ระเบิดกูติดอะไรปะเมื่อกี้ โอ้จบแล้วนะครับลุยกันต่อครับ เดี๋ยวเกมก็จะจบแล้วถ้าเราชนะนะ โอ้ กู ดูกูปาระเบิดไงถึงว่าเมื่อกี้ทำไมกูตายโง่จัง เฮ้ยเพื่อน อือดีเดี๋ยวแป๊บนึงตัวนี้ถอยก่อน ถอยไกลหน่อยเมื่อกี้ทีเจ็ดมาใกล้เลยแล้วเรายิงเขาหน้าเด้งไง เออคือแบบ จบเลยแบบ จากจะหล่อไม่หล่อเลยเนี่ย แต่คู่เลยอย่างนั้นเหรอ ศพ อืม ฆ่าปุ๊บรู้ปั๊บเลย
Double kill.
<laughs> ทำไมต้องทิ้งกูอยู่คนเดียววะ หรือว่ากู ตายช้าเอง
Triple kill. Chain killer.
โอ้โห ไม่ได้นะพี่ ผมผมนี่แม่นตัวมาก อื
Red team
มแม่นตัว you know <laughs> แม่นตัว you know โอเคครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้กันละกันนะครับผมกับการเล่น hk สี่หนึ่งหก เจ้าปืนตัวนี้นะครับผมซึ่งผมก็พูดได้ความเดียวเลยนะว่าเป็นปืนที่น่าสะสม อันนี้พูดจริงน่าสะสมเลยนะครับ เดิมๆปืนมันดีอยู่แล้วด้วยนะครับ มันดีกว่า hk สี่หนึ่งเจ็ด ที่เป็นตัวดั้งเดิมที่ขายอยู่ในคลังอีกนะ เนี่ย ดีกว่าอีกนะครับผม คือมันดีกว่ายังไงล่ะ คือมันปืนเนี่ยมันคุมง่ายมันเล่นง่าย อาจจะไม่ได้ดีเท่า hk สี่หนึ่งเจ็ด เลคาโมตัวนั้นอาจจะคุมดีกว่านะครับผมอ่าตัวนั้นจะคุมดีกว่า แต่ว่าตัวเนี้ยคือมันพูดยังไงเดียคือมันลงตัวมากเลยนะครับ ก็ไม่ได้เล่นง่ายเกินไป ผมมองว่ามันไม่ได้เล่นง่ายนะ จริงๆ ผมมองว่าไม่ได้เล่นง่าย ก็ใส่ฉายาคุมเนี่ยจะถือว่าเล่นง่ายขึ้น ในระดับระดับหนึ่งเลยนะครับผมอ่าแต่ว่าปืนตัวเนี้ยผมก็มองว่ามันแบบน่าสะสมเป็นตัวดั้งเดิมด้วยนะครับผม ใครที่ชอบใครที่ชอบปืนแบบตัวดั้งเดิมอะสายปืนดั้งเดิมอะชอบแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายสะสม ผมบอกเลยว่าคุณไม่ควรพลาดจริงๆ ใครที่เป็นสายสะสม ผมบอกเลยว่าคุณไม่ควรพลาดเหมือนกับ ไอ ดี นี้นะครับเขาไม่พลาดเลยนะผมดูดิ Barrett แม่งก็ยังครบ <laughs> เออไม่รู้จะแบบคือไม่ได้จะอะไรนะแต่แบบโอ้โห Barrett เขานี่คือไม่ไม่พลาดเลยนะดูดินะ Barrett นี่ครบไม้ครบมืออ่ะโอเคครับผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.